สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money ค่ะ กับรายการที่จะช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดี และทีมงานทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมามั่งคั่งด้วยการวางแผนกันค่ะ เป็นแผนการเงินท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาตั้งใจว่าอยากจะเกษียณแล้วก็มีเงินใช้เดือนละ แปดหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขามีอยู่นั้นเป็นอย่างไร จะเป็นไปได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าไม่ได้จะปรับอย่างไรบ้าง และถ้าได้ต้องทำอย่างไรนะคะร่วมพูดคุยพร้อมกันกับคุณนิพาพันธ์พูลเสถียรทรัพย์ นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิคะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับหนึ่งเคสที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะเคสนี้ส่งข้อมูลเข้ามาละเอียดทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แจกแจงสินทรัพย์หนี้สินพอร์ตการลงทุนของเขาเข้ามานะคะ ข้อมูลเบื้องต้นค่ะบอกว่าตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเพศชายนะคะ ซึ่งสมรสแล้วแล้วก็มีภรรยาอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ รายได้รวมของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งมีเป้าหมายทางการเงินนะคะสองเป้าหมายใหญ่ด้วยกัน เป้าหมายแรกค่ะอยากมีเงิน สี่สิบ ล้านบาทภายใน สิบ ปีนะคะ เพื่อใช้ซ่อมแซมบ้านครั้งใหญ่เป็นทุนการศึกษาให้ลูกๆ เป็นค่าซ่อมแซมตู้น้ำมันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนรถใหม่รวมถึงเพื่อการลงทุนด้วย นอกจากนี้นะคะอยากจะมีเงินใช้หลังเกษียณนะคะ เดือนละ แปดหมื่น บาท หรืออย่างน้อยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนงวดสุดท้ายด้วยกันค่ะ มาดูแบบนี้หลายคนบอกโห แปดหมื่น บาทเยอะเหมือนกันเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูวิธีการที่คนนี้แนะนำดีกว่า เราต้องดูอะไรก่อนบ้างคะท่านนี้
ก็พอดีท่านนี้นะคะส่งรายละเอียดของอ่า projection cash flow นะคะหรืออ่างบรายได้ค่าใช้จ่ายมายาวเลยล่ะ
ค่ะ อือหือ
ประมาณ สิบ ปีได้เลยนะคะ ก็แจกแจงรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือเรื่องของงบดุลส่วนบุคคล
อืม
ไม่ได้บอกเรื่องของสินทรัพย์ว่ามีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอะไรยังไงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราก็เลยสมมุติฐานว่า ตรงของงบดุลน่ะเป็นศูนย์อยู่ เพราะว่าไม่รู้ว่าของที่
อื ม สินทรัพย์หนี้สินเป็นยังไง
ใช่ใช่สินทรัพย์หนี้สินเป็นยังไงนะคะ นี่มาดูเรื่องของงบรายได้ค่าใช้จ่ายก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ก็ แสดงออกมาได้ดังพายชาร์ตนะคะ
อือหือ
ก็จะเห็นว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดนะคะ
อืม
แล้วก็มี รายได้ภาระหนี้สินนะคะที่
อือหือ
ที่ยังจะต้องผ่อนอยู่เนี่ยอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยกันไว้ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีเบี้ยประกันเพื่อความมั่นคงในชีวิตอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเบี้ยประกันเนี่ยค่ะมีสองส่วนมีทั้งประกันรถ กับตัวของประกันชีวิตก็แปลว่าครึ่งหนึ่งของตรง
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นเงินออมได้
อืมเพราะอยู่ในประกันชีวิต
อยู่ในประกันชีวิตนะคะแล้วก็มีเงินสำหรับแผนการเงินในอนาคตอีก
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเบ็ดเสร็จรวม
อือหือ
part ของเงินออมเนี่ยค่ะก็อยู่ถึงระดับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ถือว่ามากน้อยยังไงบ้างคะ
ซึ่งถือว่าออมได้เก่งนะคะก็ก็ขอชมเชยเรื่องความสามารถในการออมนะคะก็คือสามารถออมอย่างมีระเบียบมีแผนการนะคะแล้วก็ออมได้สูงถึงระดับ
อ๋อ ค่ะ อื ม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นี้เรามาดูเป้าหมายทางการเงินกันนะคะก็คือเป้าแรกก็คือมีเงิน
เป้าหมายแรกก่อน
สี่สิบ ล้านบาทในอีก สิบ ปีข้างหน้านะคะ
ค่ะ
ดังที่แจ้งไปแล้วก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเขาลงทุนอะไรมาไว้แล้วบ้างคือเรียกง่ายๆคือนี่ไม่รู้ว่าบุญเก่า
อ่ามีมากแค่ไหน
อ่าบุญเก่ามีมากน้อยแค่ไหนก็เลยติดต่างว่าเป็นศูนย์เท่ากับว่ายังขาดอีก
ค่ะ
สี่สิบ ล้านทีนี้พอเราตัวเลข
อือหือ
สี่สิบ ล้านมาทำแผนการเงินเนี่ยค่ะจะค้นพบว่าด้วยอัตราผลตอบแทนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องเก็บเงินถึงปีละประมาณ สองล้านห้าแสนบาท
โอ้โหเดือนเท่าไหร่คะ
เดือนละ สองแสน กว่าบาท
โอ้ก็เกิน
ซึ่งซึ่งมันเยอะเพราะว่าคือจริงๆเราคำนวณง่ายๆเนาะสี่สิบ ล้านภายใน สิบ ปีเท่ากับอยากได้ปีละ สี่ ล้าน
อือหือ
อ่าแต่ว่า รายได้เนี่ยปีละล้านกว่าบาท
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันก็เออมีส่วนต่างเยอะมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับเป้าหมายนี้นะคะก็คือตัวเลขเงินอ่ะมันกว้างไป
มีส่วนต่างเยอะ อืม ค่ะ
ก้อนใหญ่ล่ำซำเป็นก้อนเลยนะคะ
อ่าฮะ
คือเขาอยากได้สี่สิบล้านเพื่อหลายจุดประสงค์ซ่อมแซมบ้านเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ
เพื่อลูก เปลี่ยนรถ
ตู้น้ำมันเปลี่ยนรถนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองแตก แต่ละเป้าอ่าเป้าเล็กๆเป้าย่อยๆว่าแต่ละเป้าหมายนะคะอยากใช้เงินเท่าไหร่
เป็นเป้าหมายย่อยๆอ
และจะใช้ภายในเมื่อไหร่
ืม ค่ะ
มันจะก็จะเกิดการเฟสซิ่งของเงิน
อ่าจะได้ชัดเจนในกรอบระยะเวลาด้วย
อ่า จะได้ชัดเจนใช่แล้วก็จะได้รู้ว่าเงินที่เราออมได้เนี่ยสามารถบรรลุในเป้าหมายเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ได้หรือไม่ได้อย่างไร
อืมฮึ
อันนี้คือรวมกันมาเป็นก้อนไงคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะขอแนะนำก็คือว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสี่สิบล้านเนี่ย
ค่ะ
มากไปน้อยไปคือคือไม่รู้ที่มาที่ไปว่าสี่สิบล้านอะมาจากไหนบ้างอะไรทำนองนี้ใช่
อ่ามาจากไหนบ้างแต่ละก้อนก้อนละเท่าไหร่
นะคะกับอีกอย่างค่าของเงินตามเวลาก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการ
อืมฮึ
ซอยประเด็นแล้วก็ระบุแต่ละเป้าหมายแต่เป้าชัดเนี่ยดีอยู่แล้วอันนี้ก็ขอชมเชยนะคะเพียง
ค่ะ ค่ะแต่สี่สิบล้านนี่เรายังไม่ได้บวกค่าเงินเฟ้อไปด้วยถูกไหมคะก็ยังไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้แตกประเด็นมา
ใช่เรายังไม่ได้บอก ใช่ ให้แตกประเด็นแล้วก็ระบุแต่ละข้อว่าอยากใช้เงินสักเท่าไหร่ภายในกี่ปี
อืม ค่ะ
แล้วเพื่อที่เราก็จะได้มาทำกันทีละเป้าเล็กๆมันมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าอย่างนี้พอบอกว่าอุ้ยเก็บโครมหนึ่งสี่สิบล้านแล้วต้องเก็บปีละสองล้านกว่าบาทเนี่ยมัน
อ่า ค่ะ มันห่อเหี่ยวนะบางที
เออตกอกตกใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเชื่อว่าเป็นไปได้นะคะเพราะว่าออมเงินเก่ง
อ่ามีวินัยอยู่แล้ว
นะคะมีวินัยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า พอข้อมูลไม่ครบแล้วเป้ากว้างเกิน
อืม
เราก็อาจจะยังไม่สามารถระบุได้ในแต่ละประเด็นว่าเออเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ค่ะไว้มีโอกาสมารีวิวกันสำหรับเป้าหมายแรกพักไว้ก่อน
ใช่ พักไว้ก่อนนะคะ
มาดูเป้าหมายเกษียณบ้าง
เป้าหมายเกษียณอายุนะคะอยากจะใช้เดือนละ
ค่ะ
แปดหมื่น บาท
อืมตอนอายุหกสิบปี
นะคะก็เพราะฉะนั้นปีละ เก้าแสนหกหมื่น นะคะเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบห้า
ค่ะ
ปีก็เป็นต่อเดือนที่ต่อปีที่อยากจะใช้ก็ สองล้านหกแสน บาทโดยประมาณ
อืม
ค่าเงินในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้านะคะทีนี้ด้วยเป้านี้นะคะเหมือนเดิมเราไม่รู้ว่ามีการลงทุนอะไรอย่างไรไว้บ้างเพราะว่าเท่าที่ดูจากงบเนี่ยมีค่าเช่าอย่างอื่นด้วยซึ่งถ้าตรงนี้ได้แจกแจงว่ามีการลงทุนอะไรอย่างไรมันมันก็จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าพอร์ตปัจจุบันเขาเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม เรื่องของความมั่งคั่งสุทธิด้ว่ย
ใช ใช่เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะก็ติดต่างว่าเป็นศูนย์ของเดิมนะคะก็
ค่ะ
อยากจะใช้ปีละประมาณสองล้านหกไปอีกยี่สิบห้าปีหลังเกษียณนะคะนี่รวมผลเงินเฟ้อแล้วเงินที่อยากมีก็จะเป็นประมาณห้าสิบหกล้าน
ค่ะ อืม
นะคะมูลค่าเงินทุนปัจจุบันวันนี้ที่ต่างเป็นศูนย์เพราะว่าไม่มีข้อมูลให้มาก็เท่ากับขาดอยู่
อืม
ห้าหมื่นหกพันเอ้ยขาดอยู่ห้าสิบหกล้าน
ค่ะ ห้าสิบหกล้าน
นะคะถ้าเก็บเท่าๆกันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
อืม
ถ้าเพิ่มต่อเดือนเพิ่มปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะที่อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่าบาท
ค่ะ
นะคะซึ่งจริงๆจากความสามารถในการออมเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยคือเขาเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินเดือนละเท่านี้แต่เตรียมไว้ทุกปีเลยเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยพอเราเก็บสำรองฉุกเฉินได้ก้อนหนึ่งแล้วอะค่ะ
ล่ำซำแล้วก็หยุดพออืม
หยุดใช่ก็ส่วนนี้ก็จะมาทบกับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ก็จะเป็นประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะก็พอมีความเป็นไปได้
อ๋อ อือฮึ
นะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเอาแค่ด้วยความสามารถในการออมปัจจุบันเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่านไป ยี่สิบห้า ปีเงินจะโตเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ก็คือทำตารางเปรียบเทียบว่าว่าเมื่อออมเอาแค่ หมื่นเก้าพัน ก่อนแล้วกันเนาะออมไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยๆสิบปีผ่านไปยี่สิบปีผ่านไปยี่สิบห้าปีผ่านไป
ค่ะ ค่ะ อืม
เงินเป็นเท่าไหร่ค้นพบว่าเมื่อยี่สิบห้าปีผ่านไปเนี่ยเงินจะเป็นยี่สิบสองล้าน
อืม
นะคะก็จริงๆก็ยังมีส่วนต่างอยู่
ค่ะ เพราะอยากได้ห้าสิบหกล้าน
นะคะ อยากได้ห้าสิบหกล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงแกปตรงนี้ค่ะก็ในอนาคตถ้ามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินพอเราเก็บล่ำซำได้ก้อนหนึ่งแล้วตรงนั้นก็เอามา ลงทุนเพิ่มได้
อืม
นะคะกับอีกเรื่องนึงก็คือเอ่ออยากจะให้แจกแจงเหมือนเดิมเหมือนเป้าหมายข้อที่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ portfolio ปัจจุบัน
อ่าฮะ ให้ชัดเจนแล้วก็แยกรายละเอียดออกมา
นะคะให้ชัดเจนว่า แยกรายละเอียดเพราะฉะนั้นพอตรงนี้ถ้ามันมีชัดเจนเราก็จะรู้ว่าเขามีระยะเวลาการลงทุนยี่สิบห้าปี
อืม
มันอาจจะเติบโตแล้วปิด gap ได้
ค่ะ
ก็ได้
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยัง เอ่อจริงๆแล้วอ่ะเชื่อเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเรามีวินัยในการออมแต่แรกอะค่ะ เป้าหมายการเงินเนี่ยเป็นไปได้เพียงแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยอาจจะต้องมาอัปเดตข้อมูลกัน
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็มา อย่างที่บอกแตกซอยเป้าหมายให้ชัดเจนระบุระยะเวลาให้ชัดเจนกว่านี้
อือฮึ ค่ะ
นะคะก็น่าจะ เป็นไปได้ตอบโจทย์ได้นะคะทีนี้อัตราผลตอบแทนก็
ตอบโจทย์ได้
พอร์ตเนี่ยแนะนำอยู่ที่พอร์ต ปานกลางถึง ปานกลางถึงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ต่อปี
ต่อปีนะคะ แต่โดยปกติจะไม่ค่อยใช้ตัวเลขที่สูงเป็น assumption นะนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า
อือฮึ
เอ่อถ้าเกิดผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ให้ให้ใช้ตัวเลข return ที่สูงเกินไปนะคะ
อือฮึ
ก็จะสังเกตว่าถ้าเป็นสไตล์ของนี้เนี่ยนี่จะ fix เอาไว้ที่ไม่เจ็ดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับอายุและระยะเวลาการลงทุนนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะก็ยังแนะนำให้ลงผ่านกองทุน
ค่ะ
นะคะ อย่างที่เขาแจ้งมาเรื่องของ แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ นะคะ เพื่อประหยัด แต่ว่าสำหรับท่านนี้เนื่องจากรายได้รวมเนี่ยเป็นของสามีกับภรรยาและมีรายได้จาก แหล่งอื่นๆด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นรายได้จากลำพังเงินเดือนเนี่ยอาจจะ L กับ R อาจจะยังไม่เต็มสิทธิ์
ค่ะ
คือหมายถึงว่า เต็มสิทธิ์แหละ แต่เม็ดเงินอาจจะยังไม่ได้
มากนัก
มากนักอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็แนะนำให้ลงทุนเพิ่มในกองทุนหุ้น
ม ค่ะ
นะคะเพื่อที่
อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับตอบโจทย์เป้าหมายเรื่องเกษียณด้วยอืม
ใช่ใช่ก็ก็อาจจะอยากช่วงแรกเนี่ยจะ ให้เสี่ยงขึ้นนิดนึง
ค่ะ
นะคะ สัก สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ย return จะได้เติบโตได้ทันนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับพอร์ตกันตอนใกล้ๆเกษียณนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะ ก็ขออนุญาตนิดนึงข้อมูลให้มายังไม่ได้ครบถ้วนนะคะขาดตรงส่วนของงบดุลส่วนบุคคลว่าทรัพย์สินหนี้สินความมั่งคั่งสุทธิเป็นเท่าไหร่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยทำให้แผนเนี่ยยังยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร
อือฮึ
นะคะ ทีนี้ข้อมูลเป้าหมายเรื่องเกษียณเนี่ยโอเคละค่อนข้างชัด ถ้าจะมีการ adjust บ้างก็คือในช่วงต้นตอนวางแผนอาจจะ ลดเงินตั้งต้นลงสักเหลือสัก
ค่ะ
หกหมื่น ก่อน
หมายถึงว่าเงินที่จะใช้ต่อเดือนอือฮึ
หมายถึงว่า ใช่เงินที่ใช้ต่อเดือนหลังเกษียณแล้วพอเวลาผ่านไปผ่านไปเราก็ค่อยปรับหรือเรา
ค่ะ
maintain ไว้ที่ แปดหมื่น ก็ได้ แต่เราก็รู้แล้วล่ะว่าด้วยความสามารถในการออมปัจจุบันมันยังไม่ตอบโจทย์เราจะต้องพิจารณาเรื่องของการหารายได้เพิ่ม
อืม ค่ะ
อะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนเป้าหมายล่ำซ้ำที่อยากได้ สี่สิบ ล้านใน สิบ ปีเนี่ยเป้าหมายนี้กว้างไปนิดนึงนะคะ อยากให้แตกว่าในในความต้องการนั้นเนี่ยค่ะเป็นเรื่องอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
และอยากจะใช้เงินตอนไหน
อื
นะคะก็ส่งข้อมูลกันมาใหม่
ม อ่ะได้เผื่อจะรีวิวกันนะคะ
นะคะ
แล้วก็ดูว่าจะตอบโจทย์เมื่อนำ
ค่ะ
asset อื่นๆ มารวมกันได้อย่างไรบ้างบ้านรถก็เป็นมูลค่าที่เอามารวมคำนวณได้
ใช่ ใช่ค่ะค่ะใช่เพราะว่าเขามีมีตัวเรื่องตู้น้ำมันนะคะที่ที่พอมีตู้แล้วอาจจะมีเหมือนเป็น
อืม เป็นรายได้
เป็นรายได้เพิ่มขึ้นมา ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีการทำ
อ่าฮะ
projection ว่า เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
return เป็นยังไง
แล้วก็ เรื่องของเรื่องน่ะคิดว่าต้องมี asset อยู่พอสมควรเลยล่ะ เพราะว่าออมเงินได้เก่ง
อืม ใช่ แต่ยังอาจจะบอกมาไม่หมด
นะคะ ออกบอกมาไม่หมด ก็เลยเชื่อว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นนะคะที่ออมเงินได้ระดับนี้เนี่ยต่อเดือน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการออมที่ค่อนข้างสูงถูกไหมคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยออมมาแล้วเนี่ยไม่อยู่ใน saving ก็จะต้องไปอยู่ใน
asset class อื่นๆแหละแต่ยัง่ไม่ได้บอกมา
ใช แต่ไม่ได้บอกมา ซึ่งถ้าเอาตรงนั้นเนี่ยค่ะรวบรวมแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยคิดว่าเป้าหมาย
น่าจะตอบโจทย์
ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นปีไม่ได้เออเออเป็นไปได้แต่
ได้ยากเออฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆท่านนี้เองพอดีว่าสมมติฐานเบื้องต้นที่เรามีข้อมูลณขณะนี้ก็คือยังไม่รวมสินทรัพย์ใดๆที่มีอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารวมเข้ามานะคะก็อาจจะสามารถตอบโจทย์ได้ตามเป้าหมายทั้งสองเป้าหมายก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
เบื้องต้นก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสก็รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคนนี้จะมาช่วยไขข้อข้องใจให้นะคะทีนี้แนะนำเพิ่มเติมละกันค่ะสำหรับใครที่อยากตั้งเป้าหมายคำถามสำคัญคือเวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยหลายคนก็มีความฝัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามตั้งเป้าหมายตามความฝันของตัวเองเราจะรู้ได้อย่างไรว่าควรตั้งเป้าหมายแบบไหนให้มีประสิทธิภาพเป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับตัวเรามากที่สุดนะคะคุณนี้
เอ่อจริงๆมันก็จะมีสองเรื่องนะคะเวลาเป้าหมายทางการเงินเป้าหมายภาคบังคับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเกษียณอายุ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะ ทำงานไม่ทำงานเนาะถึงวันหนึ่งมันก็หรือว่าสมัครใจไม่สมัครใจเราก็ต้องเกษียณอายุอยู่แล้วนะคะทีนี้เป้าหมายเกษียณอายุเนี่ยความท้าทายมันอยู่ตรงที่
อือหือ
เอิ่มตามทฤษฎีมันมีสองสองแบบแบบ income method กับแบบอ่า expense
ค่ะ
income ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ รายได้เดือนสุดท้าย
อือหือ
นะคะเพื่อ maintain ตัวคุณภาพชีวิต
ให้เหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิมนะคะวิธีการคำนวณก็คือว่า project ตัวรายได้ของเราบวกผลเงินเฟ้อหรือว่าอัตราการขึ้นเงินเดือน
อืม ค่ะ
นะคะไปจนถึงปีสุดท้ายแล้วก็ทอนลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ด้วยวิธีนี้เนี่ยค่ะเงินจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเราพอเราอัตราเงินเดือนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะเงินมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นพอเป็นแปดแม้ว่าจะทอนลงมา
อือหือ อืม สูงขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินก็จะยังเยอะอยู่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้อุ้ยเงินที่เราต้อง
เยอะอยู่ ค่ะ ต้องมีเยอะเหลือเกิน
มีเยอะขนาดนี้หรืออะไรทำนองนี้นะคะ ก็เลยหลังๆเนี่ยไอ้วิธี expense เนี่ยก็เลยเป็นเป็นเป็นที่นิยมมากกว่าแต่ทีนี้
อือหือ
expense เนี่ยมันก็ต้องบวกผลเงินเฟ้อเข้าไป
ค่ะ
นะคะดังนั้นวิธีตั้งเป้าเนี่ยเราก็ต้องดูว่าปัจจุบันเราใช้เท่าไหร่
อืม
แล้วเราอยากใช้เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าปัจจุบันที่เราใช้อยู่ด้วยด้วยด้วยภาวะแบบนี้เนาะเราใช้อยู่เดือนละสามหมื่นสมมุติ
ค่ะ
นะคะกลับกลายเป็นว่าพอเกษียณเราอยากจะใช้สักแสนหนึ่ง
อืมเป็นไปได้ไหมคะ
มันมันอาจจะค่อนข้าง
ขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันนิดนึงอะไรประมาณอย่างนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าพอสามหมื่นแล้วรวมผลเงินเฟ้อเนี่ย
อืมอืม อืม
มันก็จะเป็นเงินก้อนที่เยอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะคะก็ก็อยู่กลางๆประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น
ค่ะ
นะคะตอนนี้คือหมายถึงว่าณจุดตั้งต้นของการวางแผนแล้วถ้ามีมีอายุระยะเวลาการลงทุนเนี่ยค่ะก็ก็อาจจะตั้งได้สัก
อ่าฮะ
สามหมื่น ห้าหมื่น
อื
ประมาณนี้นะคะแล้วพอพอทำแผนไปปุ๊บแต่ละปีแต่ละปีเราก็ต้องกลับ
ม ให้มาปรับกัน
ค่อยมาปรับแล้วดูความสามารถในการออม
ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วดูผลเงินเฟ้อดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าตอนตั้งต้นเนี่ยถ้า ไม่ได้ใหญ่มากคือคืออยากให้ให้เป้าเนี่ย พอเอื้อมถึง
อ่าฮะ
เขย่งนิดนึงแล้วเอื้อมได้ก่อนเพราะว่าถ้าเราเอาเป้าที่ที่
ค่ะ ที่สูงมากจนเราเอื้อมไม่ถึง
สูงมาก เอื้อมไม่ถึงเราจะเห็นเราก็จะโอ้โหตกใจอย่างนี้
ก็จะยาก เดี๋ยวจะท้อ
ท้อถูกต้อง
อืม คือเอาให้ถึงเป้าหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆปรับแล้วก็เพิ่มความต้องการในอนาคตก็ได้เหมือนกันอืม
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ใช่นี่คือ step ของการตั้งเป้า คือคือเขาเรียกว่าอะไรถ้าตั้งเป้าใหญ่ได้เนี่ยก็ดีไม่มีใครไม่มีใคร
ค่ะ แล้วถ้าทำได้ดีมากเลย
ทำได้ดีมากเลยใช่ไหมคะแต่ในความที่เป็นเป้าใหญ่อะค่ะควรจะต้องมี step
อืม
ซอยเป้าเป็นเป้าเล็กๆทีละ step ทีละ step ทีละ step ไปทำนองนี้เป็นกำลังใจใช่ค่ะ
อืม เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย ค่ะ
ทีนี้อีกเป้าหมายหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเก็บเงินเพื่อใช้จ่ายต่างๆอย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนรถ
ท่องเที่ยว
จะซ่อมบ้านจะท่องเที่ยวอะไรทำนองนี้ค่ะตรงนี้หลักๆอยากให้ลองพิจารณาจากความสามารถในการออม
อืม เหลือจากเกษียณหรือว่าแบ่งไปพร้อมอ๋อค่ะ
ใช่เหลือจากเกษียณเหลือจากเกษียณเพราะว่าในความเห็นเป้าเกษียณคือเป้าภาคบังคับเลยล่ะ
ยังไงก็ต้องเกษียณ
ยังไงต้องเกษียณนะคะก็แบ่งสรรปันส่วนที่ดีเพราะว่าบางคนก็ตั้งเป้าเกษียณใหญ่เก็บแต่เกษียณ
ไม่ไม่เที่ยวระหว่างทางเลย
ก็จะไม่เออก็จะไม่ได้ enjoy life ระหว่างทางแต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไร
หาความสุข ใช้ชีวิตวันนี้แหละ
เกษียณไว้ทีหลังเออขอซื้อบ้านเปลี่ยนรถท่องเที่ยวก่อนอะไรทำนองนี้ตรงนี้มันก็ต้องมีจุด
ค่ะ
balance นิดนึง
อืม
นะคะว่าถ้าเป้าเกษียณใหญ่ไปเราซอยเป้าก่อนเพื่อให้เราเหลือเงินบางส่วน
ค่ะ ระหว่างทาง
ระหว่างทางเพื่อมาท่องเที่ยวด้วยใช้จ่ายด้วยอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืม อืมฮึ ค่ะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการวางแผนการเงินแล้วก็คือการตั้งเป้าหมายให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจกับท่านนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวรีวิวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่บรรดา
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
asset นะคะ แล้วก็ liability ต่างๆ เข้ามาให้ครบนะคะ จะได้ตอบโจทย์ได้ตามสิ่งที่มีมากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนิภาพันธ์
ค่ะค่ะ
พูลเสถียรทรัพย์ค่ะ นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้หลายข้อคิดทีเดียวนะคะ วันนี้โดยเฉพาะเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้ถูกกับทางด้านของไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา Smart Planning กันค่ะ เรามาติดตามกันต่อช่วงที่สองนะคะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับว่าความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะดังนั้นความเสี่ยงกับการใช้ชีวิตมีอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนก็ตามโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของความเสี่ยงเราสามารถบริหารจัดการได้นะคะซึ่งประกันชีวิตเองค่ะก็มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยบริหารความเสี่ยงก็คือการโอนความเสี่ยงนั่นเองหลักการนะคะแล้วก็วิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับฟังคุณเกศเศรษฐนันท์เล่าให้ฟังนะคะในช่วงของ Smart Planning ค่ะ
ครับสำหรับ Smart Planning ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องวางแผนประกันกรมธรรม์ต้องบริหารตอนที่สองแล้วนะครับ ก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับความเข้าใจเรื่องหลักการโอนความเสี่ยงนะครับสำหรับการโอนความเสี่ยงเนี่ยประโยชน์จริงๆก็คือความปลอดภัยของทรัพย์สินในส่วนที่เหลือหลังจากที่ เรามีการทำการโอนความเสี่ยงแล้วนะครับตัวอย่างก็คือการซื้อประกันไม่ว่าจะเป็นประกันวินาศภัยประกันรถรถยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตก็ตามนะครับประโยชน์ของการโอนความเสี่ยงจึงไม่ใช่จำนวนเงินที่เราได้หลังจากที่เกิดความเสี่ยงภัยคือจำนวนเงินที่ได้จากบริษัทประกันนะครับแต่ว่าประโยชน์ประโยชน์จริงๆเนี่ยก็คือความปลอดภัยนะครับซึ่งความปลอดภัยนั้นคือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปนะครับเพื่อปกป้องทรัพย์สินส่วนที่เหลือนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำประกันภัยเนี่ยก็จึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับความคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับไม่เกี่ยวว่าเราได้การเคลมสินไหมจากประกันรถยนต์หรือประกันสุขภาพแล้วจะคุ้มหรือไม่นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าคนคนหนึ่งมีรายได้ประมาณหนึ่งล้านบาทต่อปีนะครับกรณีแรกก็คือเลือกทำการโอนความเสี่ยงนะครับ หักเบี้ยประกันประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับเหลือรายได้คงเหลือเนี่ย เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับนำเงินคงเหลือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจับจ่ายใช้สอยนะครับไปลงทุนนะครับไปออมนะครับเก็บเงินเพื่อเกษียณไปเก็บเพื่อการศึกษาลูกนะครับจะไปวางแผนภาษีหรือหรือทำอะไรก็ตามนะครับเมื่อเกิดภัยนะครับกับหรือเกิดอุบัติเหตุกับทรัพย์สินก็ใช้ประกันวินาศภัยนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุกับตัวร่างกายนะครับกับสุขภาพหรือว่าเจ็บป่วยสุขภาพนะครับก็ใช้ประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อเกิดภัยขึ้นเนี่ยก็ยังดำเนินการใช้เงินคงเหลือ เก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเนี่ยในการออมในการเก็บเพื่อการเกษียณเก็บเพื่อการศึกษาลูกหรือว่าจะทำอะไรก็ตามตามเป้าหมายทางการเงินได้ต่อไปนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือเรารับความเสี่ยงเองนะครับไม่เลือกโอนความเสี่ยงนะครับรายได้ทั้งปีตัวอย่างหนึ่งล้านบาทเช่นเดิมนะครับแต่ไม่ทำการโอนความเสี่ยงนะครับก็นำหนึ่งล้านบาทนี้ไปจับจ่ายใช้สอยเช่นเดิมนะครับไปออมเพื่อการเกษียณออมเพื่อการศึกษาลูกนะครับวางแผนภาษีอย่างไรก็ตามเมื่อเกิดภัยหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็จะต้องมีการใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่นะครับจากแหล่งเงินออมนะครับหรือการลงทุนต่างๆนะครับเพื่อที่เอามาใช้เมื่อเกิดการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องมีการปรับแผนการเงินถ้าเรามีการดึงเงินจากพอร์ตต่างๆที่เราเก็บไว้มาใช้ในการจ่ายเมื่อเกิดการเสี่ยงภัยนะครับก็ต้องมีการปรับแผนการเงินให้สอดคล้องตามไปด้วยนะครับนี่คือวิธีการที่เรารับความเสี่ยงเองและไม่โอนความเสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยเบี้ยประกันภัยต่างๆเนี่ยจึงเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่แต่ละบุคคลกำหนดเพื่อเลือกระดับความปลอดภัยของทรัพย์สินส่วนที่เหลือนั่นเองนะครับซึ่งก็จะพิจารณาเป็นปีต่อปีไปพิจารณาให้สอดคล้องกับกระแสเงินสดของเรานะครับและนี่ก็คือ Smart Planning ที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ
และนั่นก็คือหลักการโอนความเสี่ยงนะคะคุณผู้ชมจะได้สามารถนำไปปรับใช้กับการวางแผนประกันชีวิตเพื่อปกป้องความเสี่ยงของคุณเองได้ด้วยค่ะส่วนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote ค่ะเรื่องศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุดในชีวิตจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันได้และเราพูดคุยกันที่ช่องทางเดิมเลยค่ะ Facebook Smart Money ขีดล่าง Money Channel นะคะเฟิร์นและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งสวัสดีค่ะ
Life is a matter of choice and consequences.
ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงของทางเลือกกับผลที่ตามมา สแมนตา ซอตโต